ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับหลังจากสองคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเฮ็ดเกี่ยวกับรถไถเดินตามจิ๋วคันนี้ไปนะครับนี่ครับ นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็สิมาเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนี่ครับ ตอนนี้ก็ลงไฮ่ลงนาแล้วเนาะครับ นะครับฝนตกฝนหยังแล้วนะครับก็ช่วงเฮ็ดนาเนาะนะครับ ผมเลยว่าสิไป เฮ็ดคันนานะครับ ผมอ่านะครับเฮ็ดเป็นไร่นาเนาะนะครับ ไถดินเฮ็ดดินเป็นไร่นานะครับ เราถามว่ารถไถเดินตามนี่มันจะไถดินได้บ่นะครับไถแบบแบบบุกเบิกเฮ็ดคันแท่นาได้บ่เป็นไร่นาได้บ่นะครับ ได้นะครับ ผมอ่านะครับ แล้วก็ผมก็เฮ็ดโตนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเห็นบ่นี่นะครับ อ่ามันก็คือไอ้ ผานนะครับผานหน้าของรถไถนะครับนี่ครับ ตอนนี้ผมก็เฮ็ดสร้างขึ้นมาเนาะ อันขาวๆนี่ก็เป็น กาวฮ้อนนะครับนี่ครับไม้ไผ่ยังใส่ไปอันนี้ก็เป็นไม้ไผ่เนาะนะครับ ส่วนอันนี้นะครับนี่ครับก็เป็นหลอดนะครับนี่ครับหลอดสองอันนะครับ ผมอ่านะครับ ใส่ยังไงนะครับนี่ครับก็คือนี่ อ่าผมเฮ็ดตัวนี้มาไว้นะครับนี่ครับเห็นบ่ครับนี่อ่านี่ครับตัวนี้เนาะผมเฮ็ดตัวนี้ไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็มีขานี่ครับขาสอดใส่นะครับ ส่วนวิธีการเฮ็ดยังไงก็โอเคครับไปกันเลยนะครับ ผมอันดับแรกนะครับเหมือนเดิมครับผมสตาร์ทเครื่องก่อนเนาะนะครับ ผมอ่านะครับ อ่าครับผมอ่าติดแล้วนะครับ ผมอ่านะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นสายพานครับผม อืมนะครับ ไปกันเลยครับผมบัด อ่าครับไปกันเลยนะครับผมอ่า พอกันหน้างานครับผม อ่าครับมาเรื่อยๆครับผมอ่าไปเรื่อยๆครับผม ใกล้ฮอดแล้วครับ อ่านะครับ ไปครับเรื่อยๆเรื่อยๆ อ้าวโอเคครับผม อ่า จอดครับอ่าครับกลับมาถึงแล้วนะครับ ผมก็นี่ครับครับก็โอเคครับกลับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนะนะครับเราก็สิไถมองมองนี้เนาะนะครับนี่ครับให้เป็นไร่นานะครับจักสี่ไร่นะครับ ผม อ่านะครับนี่ครับเราสิเฮ็ดนาหมองนี้เนาะนะครับ กับท่านได้เป็นคันคู่เป็นไร่นาหยังเราก็จะไม่เฮ็ดเป็นไร่นานะครับ เป็นจักสี่ไร่พ่อนะครับ อ่ะครับหลังจากนั้นก็เราก็มา เตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับผมหลังจากเราถอดพ่วงออกแล้วนะครับนะนี่ครับนี่ครับเราถอดพ่วงออกแล้วเนาะนะครับ ผม หลังจากนั้นเราก็ เตรียมพานเตรียมหยังมาใส่เลยนะครับ ผมเอาครับผมก็ติดตั้งแล้วก็ที่ได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับอ่านะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ผม นี่ครับ วิธีการติดตั้งของผมก็แบบนี้เนาะนะครับ นี่ครับ อ่าครับหลังจากนั้นเราก็ ไปครับ ไปลุยกันเลยนะครับ ผมก่อนอื่นก็สตาร์ทเครื่องเหมือนเดิมคือเก่านะครับ ผมอ่านะครับ อ่าครับผมอ่าติดแล้วนะครับ ผมก็ ขึ้นเลยนะครับ ผมขึ้นสายสายพานครับขึ้นสายพานอ่านะครับ ไปเลยครับผมวันนี้ไปแล้วครับอันนี้ขออนุญาตใส่มือครับผม ไปครับผม ไปแล้วครับผม อ่านะครับ เบิ่งแล้วเราก็จะไถตรงนี้เฮ็ดตรงนี้เป็นคูก่อนนะครับอ่า ไถไปเรื่อยๆครับผมอ่านะครับ ไถให้มันเป็นคันคูไว้ครับนี่ครับ ดินก็สิแข็งจักหน่อยครับผมอ่านะครับ แข็งบ่มีปัญหาเนาะนะครับผม อืมครับ เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับนี่ครับดันดินหลายก็ได้ครับผม อ่าครับนี่ครับเรื่อยๆครับ ไปครับเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับดันเลยครับรถแห้งครับผม นี่ครับ ดันดีครับผมมานะครับ นี่ครับผม หลังจากนั้นก็ ดันดันฟังพี่นะครับอันนี้ อ่าครับดันดันเรื่อยๆครับผมดันเรื่อยๆ อ่านะครับ นี่ครับผม ครับหลังจากที่เราดันแบบให้ใหญ่แล้วนะครับนี่ครับให้ใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับห้อยดันแล้วนะครับเป็นให้ใหญ่แล้วนะครับต่อไปเราก็สิแบ่ง อ่าแบ่งแบบนี้นะครับนี่ครับเป็นสี่ไร่นะครับสี่ไร่นะครับ เราก็สิดันตรงกลางก่อนนะครับผมอ่านะนะครับเราก็สิดันตรงกลางก่อนนะครับ มาครับ ค่อยๆดันดันครับค่อยๆดัน อ่าครับผมนี่ครับ อ่านะครับ หลังจากนั้นเราก็สิตัดนะครับ อ่านะครับเราก็สิตัดเนาะ นะครับจะได้เป็น ที่ให้พอดีนะครับผม นะครับตามเรื่อยๆครับผม อ่าครับแล้วก็ขามครับผมอ่านะครับขามมาเฮ็ดทางพี่เนาะครับ อ่านะครับลานไปครับผม ไถแบบไถเป็นคู่นะนะครับผมอ่า นะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับมันเป็นคันคู่แล้วเนาะนะครับนี่ครับคันคู่แล้วนะครับ แล้วก็คันคู่รอบนอกครับทั้งหมดสี่ไฮนะครับผมนี่ครับสี่ไฮ อ่านี่ครับนี่ก็เป็นคันคู่แล้วนะครับผมอ่านะครับทั้งหมดก็สี่ไฮเนาะนะครับก็เรียบร้อยครับหลังจากนั้นเราก็ เตรียมจะไปเอาผานเอาหยังเนาะนะครับผม นะครับมาไถมามาขาดนะครับผมอ่านะครับนี่ครับ นี่ครับ พลังการไถของเฮานะครับสุดยอดครับผมสำหรับคันคันนี้นะครับก็โอเคครับผมนะครับสำหรับภารกิจมื้อนี้นะครับก็คือว่ามาไถเป็นไร่นานะครับเนี่ยครับสี่ไร่เนาะนะครับ นะครับเพื่อเป็นแบบว่าจะเอามา มาไถนานะครับลงไร่ลงนาเนาะนะครับผมก็ ย่างเข้าเดือนหกแล้วนะครับ ผมอ่านะครับ ผมก็ เริ่มไถนาเฮ็ดนาแล้วนะครับ ผมก็เลยแบบ มาไถเฮ็ดแบบเฮ็ดนาเฮ็ดคันคูไว้นะครับนี่ครับคันคูไว้นะครับ โดยผานไถรถของเฮานะครับนี่ครับบ่มีรถไถนั่งขับนะครับนี่ครับเฮาก็เอารถไถเดินตามนี่นะครับมามาดันเลยนะครับนี่ครับนี่ครับสามารถเฮ็ดได้นะครับ ผม ของจริงก็สามารถดัดแปลงแบบนี้ได้นะครับ ผมอ่านะครับ ผม นะครับ ของเล่นก็เฮ็ดได้เนาะนะครับ ผม ก็โอเคครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ไว้พ้อกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ผมคันมาคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe นำด้วยครับผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม